สวัสดีครับ พบกันแล้วครับพี่น้องช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มหน้ามลสิพาพี่น้องมาเฮ็ดไอ้ต้มไก่ครับพี่น้อง ต้มไก่แบบง่ายๆครับผม สไตล์หนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง มื้อนี้จัดไปแซ่บๆเลยครับพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งวัตถุดิบกันว่ามีหยังแหน่ครับ มาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยครับพี่น้องว่ามีหยังแหน่ อันนี้เป็นน้ำมะขามเปียกครับพี่น้อง พริกสดตำครับพี่น้อง มะนาว อันนี้เป็นผงชูรสครับผม อันนั้นคือจะเป็นน้ำปลาครับพี่น้อง ส่วนทางนี้สิมีขนอรสไก่ครับพี่น้อง อันนี้หัวหอมแดงครับพี่น้อง นี่มะเขือเทศ นี่เป็น ตะไคร้ข่า ใบมะกรูด ขาดบ่ได้ก็สิมีเห็ดนะครับพี่น้องใส่เพื่อรสชาติแซ่บแน่นอนมื้อนี้ อันนี้จะเป็นต้นหอมผักชีครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นผักชีใบเลื่อยครับพี่น้อง ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง นี่ครับ ไก่ครับพี่น้องคุณนะ สดๆเลยพี่น้อง โอเคครับพี่น้องเบิ่งกันตอนต่อไปเลยครับ ตั้งน้ำครับพี่น้อง ตั้งน้ำ ใส่ข้างนอกลงไปครับสองก่อน หอมพี่น้อง หัวหอม ลงไป จัดไป แซ่บๆเข้ากันพี่น้องนะ นี่จะเป็นตะไคร้ครับพี่น้อง ใบมะกรูด สวยงามพี่น้องนะ ข่าครับพี่น้อง นี่พี่น้องข่า ข่าอ่อนๆ แซ่บเป็นตะไนพี่น้องนะ พริกสดครับพี่น้องตำไว้เรียบร้อยใส่ลงไปเลย ปิดฝารอน้ำเดือดพี่น้องเลย โอ้น้ำเดือดแล้วพี่น้องเลย ใส่ไก่ลงไป นี่ครับผมไก่ สดๆเลยพี่น้องไก่ ผู้ใดอยู่ไกลเท่านี้ก็แวะมา กินต้มไก่ของมันกันเด้อครับ นี่ตับครับพี่น้อง ปิดฝาครับพี่น้อง เดือดเลยพี่น้อง หอมหอม นี่ครับผมไข่ ใส่ลงไปเลยครับ ไข่ใส่ที่หลัง ผู้ใดผ่านมาแถวนี้แวะมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อต้มไก่แซ่บๆนำกัน ต่อไปน้ำมะขามครับพี่น้อง ผงชูรสครับ ต่อไปน้ำปลา บักนาวพี่น้องบีบใส่เลย นาวนี่เพิ่มความหอมครับพี่น้อง เพิ่มความหอม ความแซ่บครับ นี่ครับผม จัดไปครับพี่น้องเอ้ย ต้มไก่แบบบ้านๆ รสชาติแบบภัตตาคารเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้องแซ่บแน่นอน พี่น้องเบิ่งเอา โอ้ยหอมขนาดพี่น้องเอ้ย สุดยอดต้มไก่ ดูล่ะ เบิ่งไข่พี่น้อง ต่อไปใส่เห็ดครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเห็ดใส่ลงไปเลยเห็ดเฟียง โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไป เฟียง ตามด้วยมะเขือเทศครับพี่น้อง มะเขือเทศใส่ลงไปเลย นี่ครับผม หลังจากใส่เห็ดเฟียงแล้ว เราก็ใส่ ผักครับพี่น้องหอม นี่ครับผม สวยงามพี่น้องเอ้ย สวยงาม แซ่บโอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาของแซ่บพี่น้องเอ้ย โอ้ย เต็มหม้อเลยพี่น้อง โอ้ย อุ้ยพี่น้องเบิ่งเอา โอ้ย ของแซ่บของแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวสิลองชิมให้เบิ่งพี่น้อง ว่ารสชาติเป็นไง ว่าแซ่บคือยังหนุ่มหน้ามลบอกบ่ นี่ครับพี่น้อง เป่ากันได้พี่น้อง <laughs> กันเพราะมันสิฮ้อนครับพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องขออีกจักหน่อยครับ เป็นไงพี่น้อง เห็น หนุ่มหน้ามลเฮ็ด ต้มไก่เป็นไงเป็นตาแซ่บบ่ครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็แวะมากินนำกันได้อพี่น้องนะ ต้มไก่แบบ แซ่บๆเลยตามสไตล์หนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับ หนุ่มหน้ามลได้เด้อพี่น้องนะเป็นกำลังใจกันยาวๆ พอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ